นี่คือเหตุการณ์ที่โปรโดนแบนแบบเรียลไทม์ในเกม PUBG Mobile เล็กน้อยไม่เคยอยู่ในสารระบบ ไอเชี่ยภูไอเชี่ยตัวเชี่ยนี่ไม่ไม่ใช่ไอเชี่ยนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหโอ้โห
ไอเชี่ย ไม่ไม่ตัวนี้ไม่ใช่ภู ไม่ไม่ใช่ไอไม่ไม่ใช่เลยแม่งล็อกแบบมองมาเลย
เชี่ย
นี่ไงไอ้แวมไพร์อ่ะเนี่ย
ใช่มันมันใช่ มันใช่
เออ
มันใช่
แม่งมองมองมาเลยจ้องมองมาเลยบ้าแล้ว
มันใช่ เออ
นี่โดนแบนไปซะอีเวน
นี่ไง real time ไปแล้ว
เลียวไทม์ไปหนึ่ง
เอาโดน
โดนเลียวไทม์ไปสอง
เอาโด
real time ไปอีก
น
เออเลียวไทม์ไปอีกสอง
สอง
ไอตัวนี้ก็ใช่เนี่ยไอตัวบาลาอะไรเนี่ย
เออเนี่ยมอง
มองกำแพงเนี่ย
มองอยู่นะ
โอ้โหดูดิ แม่ง ดูมันมองมันมองผ่านพงหญ้าดูฟูไอตัว บี เอ็ม จี อะไรเนี่ย
เออ
ตายซะ
มันล็อกเป้าแต่นั้นนะที่ยิงเรานะ
ล็อกทำไมจะไม่ล็อกอ่ะ
อืม ล่วงกันทีละคนเลย
ดูดิภู อย่างน้องเลย
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้
โอ้
ย
โคตรกากเลยอะแบบ
โอ้โห
อย่างกากอะ
เออ
เผื่อบางคนสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงรู้ว่าเขาโปรนะครับผมในตอนนี้ครับผมขับรถเข้ามาเพื่อต้องการจะมายึด position หรือว่าตำแหน่งนั่นเองครับแต่ว่ามันมีตัวละครอยู่ตัวละครหนึ่งครับที่มันเล็งรอเรามาเหมือนเห็นเราตั้งแต่ไหนแต่ไรซึ่งรอบข้างเป็นต้นไม้หมดเลยแต่มันมีเจ้าตัวนี้ครับยืนดูเนี่ยเห็นปะมันยืนจ้องเรามาแบบตั้งแต่นู่นเผลอๆอยู่มิลาม่าหนูนะซึ่งแปลว่ามันมองเห็นเราตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองนะครับทำให้รู้ทันทีเลยครับว่าไอ้หมอนี่มันโปรนั่นเองนะครับหลังจากเรารู้ใช่ไหมครับผมหลังจากนั้นเราก็กดรายงานไปเลยครับแป๊บเดียวครับเกม PUBG Mobile กดแบนให้ทันทีแบบเรียลไทม์ตามที่เห็นในคลิปเลยนั่นเองนะครับหลังจากเราดูการแบนโปรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู gameplay เกมนั้นกันดีกว่าครับว่าพอเหตุการณ์จริงที่ผมเจอเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับจะได้เห็นภาพแบบ
เยอะ ไม่ไหวไม่ไหวพี่แพ้แยกไปแล้ว
หนึ่งสองสาม สี่ เลยนั่นเองนะครับตัดต่อเดี๋ยวจะดูไม่เข้าใจเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันเลยครับผม
ถึงบ้านคือพอดีอะพี่ตาย เอ้ยไม่ใช่ อุ้ยมีคนลงด้วยอะไรวะ
เยอะ โอ้ยมันยิงเขาไอ้เจ้า
สำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม ยู ซี ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาดพร้อมกับมีของแถมต่างๆมากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ นั่นไงจริงด้วย วงจบจิ๊กซอว์จริงด้วยแบบนี้
เล่นบ้านเล็กบ้านน้อยเอา
เล็กน้อยไม่เคยอยู่ในสารระบบ ไอเชี่ยภูไอเชี่ยตัวเชี่ยนี่ไม่ไม่ใช่ไอเชี่ยนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้เชี่ยไม่ไม่ตัวนี้ไม่ใช่กู
โอ้
ไม่ไม่ใช่ไอ้ไม่ไม่ใช่เลย
โอ้โห กระหน
แม่งล็อกแบบมองมาเลย
อย่า
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงดูมึงดู
ใช่ ใช่
นี่ไงไอ้แวมไพร์อ่ะเนี่ย
ใช่มันมันใช่ มันใช่
เออ
พี่แวมไพร์
มันใช่
แม่งมองมองมาเลยจ้องมองมาเลยบ้าแล้ว
มันใช่ เออ
นี่โดนแบนไปซะอีเวนเลียวไทม์ไปหนึ่ง
นี่ไงเรียวไทม์ไปแล้ว
เอาโดน
โดนเลียวไทม์ไปสอง
เอาโดน
เรียวไทม์ไปอีกสอง
เออเลียวไทม์ไปอีกสอง
โดนโดน
โดนซะไหนอีกคนนึงอ่ะอ่ากำลังเก็บของอยู่กำลังเก็บของอยู่
เอาโดนอีก
ได้ได้ยืนนิ่งไปซะมึงอ่ะ นิ่งไป โดนกันให้หมด นี่ โอ
เอานี่ไงอ่ะยังยังยัง
้
หมดแล้วพี่ตีนั้นอ่ะ ใช่ปะ
โดนซะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรยืนนิ่งไปเลยเนี่ย
เออ อยู่ดีแม่งเล็งค้างมาเลย
เออ ไม่ใช่อ่ะไม่มีทาง
โดนแบนเป็นหนึ่งตัว
โดนแบนไปสองตัวครับ
เดี๋ยวไปสอง
สองตัว
นิ่งไปซะ ไอตัวนี้ทำไมไม่โดน
ยังไงก็มาด้วยกันยังไงก็โดน เดี๋ยวก็โดน หรือจ่ายแพงกว่าเพื่อนเอา
โอ้โห ไม่ใช่อ่ะยังไงก็ไม่ใช่อ่ะ ค่อนข้างใจมั่นมากๆ
จะใช่ได้ไงเรียวไทม์ไปแล้วเนี่ย มันจะใช่ได้ไงเรียวไทม์ไปแล้วเนี่ย แบกแรงไง
อืม เนี่ยดูดิเล่นอย่างน้องเลย ไอตัวนี้ก็ใช่เนี่ยไอตัวบาลาอะไรเนี่ย
เออเนี่ยมอง
มองกำแพงเนี่ย
มองอยู่เนี่ย ใช่
แม่งรายงานแม่งไม่ได้วะได้รายงานแม่งไปละ กดรายงานได้รอบเดียว
รายงานด้วย
โอ้โหดูดิ แม่ง ดูมันมองมันมองผ่านพงหญ้าดูฟูไอตัว บี เอ็ม จี อะไรเนี่ย
เออไอ้เบอร์สี่
แม่ง
ทั้งตี้เลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
ทำตี้เลย โอ้โห
มันไม่ยิงด้วยนะ
โอ้โห เกินไปเกินไป อย่างน้องเลยดูดิ
เออโคตรกากเลย
โคตรน้องเลย ดูท่าดงท่าเดินอย่างน้องเลย ตายซะ
มันล็อกเป้าเนี่ยนะที่ยิงเราน่ะ
ล็อกทำไมจะไม่ล็อกอ่ะ
อืม ล่วงกันทีละคนเลย
ดูดิผู อย่างน้องเลย
ไอ้เหี้ยเอ้
โอ้
ย
โคตรกากเลยอ่ะแบบ
ดู
อย่างกากอ่ะ
เออ กากจริง
เดินน้องที่ สมควรโดนแบนละ มาหนุนไปพร้อมกันหนุนหนุนอย่าน็อกน็อกโอเค timing น็อกอีก
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ไม่รถหลัง พี่แตก พี่พี่แตกนะมันล็อกเลยเนี่ยมันล็อกเลย
ไปเลยพี่โทนยา
ล็อกเลย ไป
ไปพอใจหนุนอยู่พี่เข้าวงได้เข้าวงได้
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรงั้นอ่ะ
เออ เฮ้ย
โอ้ยเฮียโคตรชัดเลยอ่ะ มีรถ ไม่งั้นพี่ต้องเอารถไก่อ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวกระสุนมันก็หมดพี่ เดี๋ยวกระสุนมันก็หมด
สวยจัด
เฮ้ย
โอ้โห
ไงงั้นวะ
อุ้ย
อืม
อื้อหือต้นไม้ต้นเล็ก
โคตรน้องเลยภู
ใช่
เข้าชำนาญ
ไอตัว เอ็น จี ด้วยพี่
หมวกหนึ่ง โหอื้อแล้ว หุย คนเดียวก็ ไหวอ่ะ
แปลกจัดเลยตีนี้
Victory belongs to us.
อืมไอตัวนั้นน่ะไอตัวไอตัวไอตัวล่าสุดเลยไอตัวขวาบูไอตัวที่มันยิงกูกูล่าสุดอะคือแม่งซัดทุกตรงกูเป๊ะเลยเว้ยคลิปทั้งหมดของวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครดูแล้วยังไม่อิ่มยังไม่หนำใจสามารถไปดู stream สดผมได้ที่ LFF Life for Fun Fanpage Facebook ได้เลยนะครับผมส่วนใครครับที่เป็นสาวกคลิปสั้นอยากดูคลิปแบบง่ายๆไม่ได้ยากจนเกินไป LFF TikTok ก็มีให้รองรับสำหรับทุกคนที่อยากจะดูคลิปสั้นนะครับผมส่วนใครที่ชอบเป็นแนวคลิปก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง YouTube LFF Life for Fun ได้เหมือนกันนะครับในนั้นก็จะเป็นไฮไลท์แบบคลิปสิบนาทีสิบห้านาทีเป็นต้นไปนั่นเองนะครับผมชอบแนวไหนก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์และไปกดติดตามกันตรงนั้นด้วยนะครับผมส่วนวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายซิก thank you for watching ครับผมโชคดีครับ